เราทุกคนอยากเป็นคนน่ารัก อยากเป็นคนแสงสว่างนะคะ อยากเป็นคนที่เป็นที่รักมีความสุข แต่ว่านะหลายคนก็เกิดอาการท้อค่ะ เพราะว่าเราอยากจะปรับตัวให้เป็นคนที่มีความสุขร่าเริงเบิกบาน แต่ตัวเราเองเนี่ยมีพื้นฐานการเป็นคนคิดลบมาตั้งนานนะคะเพราะเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ต้องการที่จะพัฒนาตนเองค่ะ แล้วก็อยากที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ปอจึงมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาช่วยเติมเชื้อไฟให้คุณมีแรงบันดาลใจนะคะ ด้วยการ ให้คุณนึกถึงใครสักคนที่คุณรักค่ะ แล้วคุณคิดว่า คุณจะเป็นแสงสว่างให้กับเขา คุณจะเป็นตัวนำความสุขให้กับเขา เป้าหมายของคุณคือทำให้เขาคนนี้มีรอยยิ้ม มีความสุขนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ อาจจะเป็นแฟนของคุณ หรืออาจจะเป็นน้องหมา น้องแมวก็ได้ น้องหมา น้องแมวที่คุณเลี้ยงไว้ หรือน้องหมา น้องแมวจรจัดแล้วแต่ให้คุณคิดว่าเรารักพวกเขานะคะ เราต้องการให้พวกเขามีรอยยิ้ม ต้องการให้พวกเขามีความสุขนะคะ จากนั้นคุณค่อยพัฒนาตัวเองนะคะ ด้วยการที่คนเราเนี่ยคือถ้าเราบอกเราทำเพื่อตัวเองเราจะแบบว่าขี้เกียจเนาะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราทำเพื่อคนที่เรารักแรงฮึดจะมานะคะ ส่วนวิธีการเนี่ยนะคุณสามารถหาได้ตามโค้ชครูที่เขามีอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เลือกวิธีที่เหมาะสมแล้วก็ถูกจริตกับคุณนะคะ ก็ตรงนี้ปอขอเป็นกำลังใจให้คนน่ารักน่ารักที่กำลังฟังอยู่ตรงนี้นะคะ ได้น่ารักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ